Hello everybody สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะครับ กลับมาพบกับภาษาอังกฤษ with Teacher James อีกแล้วนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง greeting นะครับ greeting ก็คือการทักทายนั่นเองนะครับ การทักทายเนี่ยมันมีแบบทางการและก็แบบไม่ทางการถูกต้องไหมครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลที่นักเรียนจะคุยด้วยนะครับ ถ้านักเรียนคุยกับคนที่อาวุโสกว่า มีความแบบ เป็นผู้นำมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่านักเรียนเคารพใครสักคนนึงอ่ะ นักเรียนใช้คำเป็นทางการได้เลยนะครับ ส่วนถ้าแบบเป็นเพื่อนๆเราก็ใช้แบบที่ ในระดับที่มันลงมานิดนึงนะครับ แบบว่าเป็นกันเองมากกว่านะครับ ถ้าคุยกับเพื่อน นะครับ greeting นะครับ เห็นตัวสีฟ้าใช่ไหมครับ greeting แปลว่าทักทายนะครับ การทักทาย อ่า ก่อนเราจะเข้าบทเรียนนะครับ เราไปหยิบมาก่อน stop วิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็ไปหยิบเล่มสีขาวขึ้นมานะครับ โอเคไหม แล้วก็เปิดไปที่หน้าที่เท่าไหร่ สี่นะครับ หน้าที่สี่นะ เห็นไหม อ่ะ ก่อนที่เราจะ เข้าไปสู่บทเรียนตรงนั้นนะครับ เรามาอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ หัดอ่านให้ได้นะ ภาษาอังกฤษนี่คือ เรียนไปแล้วพูดไม่ได้เนี่ย รู้สึกเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องออกเสียงตั้งแต่ตอนนี้ เป็นเด็กยังออกเสียงง่ายกว่าเป็นผู้ใหญ่นะแต่ผู้ใหญ่เราเรารู้สึกอาย ถ้าเรากล้าพูดแต่เด็กเนี่ย วันไหนที่เราขึ้นไปต้องไปเรียนที่แบบกรุงเทพมหานครเงี้ย เราจะไม่ต้องอายเพื่อนเลยนะ เพราะเด็กกรุงเทพเขากล้าพูดทุกคนเลยอ่ะ โอเคไหม อ่า มาดูข้อแรกก่อนนะครับ ทีนี้คำนี้นะครับ ไม่อ่านว่า good นะ good ไม่ใช่นะครับ ต้องอ่านว่า good ลองพูดดิ good good อะ good แต่ออกเสียงให้ฝรั่งหน่อย good good morning good morning นะครับ good morning good morning นะครับ good คำนี้แปลว่าดีนะครับ ส่วน morning คำนี้แปลว่าช่วงเช้าอ่ะ เหมือนอย่างเช่นครูเจมบอกว่าครูเจม ไปตลาดช่วงเช้าอย่างเงี้ย ใช้คำว่า morning นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น good กับ morning มารวมกันเป็นดีแล้วก็เช้า คือสวัสดีตอนเช้านั่นเองนะครับ นี่คือที่มานะครับของคำว่า good morning นะครับ ทีนี้อ่ะ ข้อที่สองนะครับ goodbye goodbye good คำนี้แปลว่าดีอีกนะครับ bye ก็คือเป็นประโยค เป็นคำว่า bye bye อ่ะ มันมาจากคำนี้นะครับ bye bye goodbye ก็คือแปลว่าลาก่อนแบบดีๆนะ ก็คือแบบเดินทางปลอดภัยนะ เป็นการแบบบอกลาเพื่อนนั่นเองนะครับ แต่ประโยคคำว่า goodbye นะครับ เขาไม่นิยมใช้นะในใน สำหรับบางคนน่ะคำว่า goodbye คำนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นประโยคแบบว่าบอกลาทั้งๆที่สองคนนั้นจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะครับ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเขาเขาจะใช้คำว่า see you again มากกว่านะครับ อันนี้ความเชื่อของครูเจมส์นะ ของฝรั่งก็ก็ก็เชื่อไปอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแบบจะจากกับใครสักคนหนึ่งอย่าพูด goodbye ดีกว่า goodbye นะให้ใช้คำว่า bye bye ดีกว่าง่ายดี <laughs> อ่า ต่อไปนะครับ hello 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 คำนี้แปลว่า สวัสดี อันนี้ไม่เป็นทางการนะ hello คำนี้ถือว่าไม่เป็นทางการนะครับ hello แล้วนักเรียนไปเจอฝรั่งในตลาดหรือแบบไม่ใช่ฝรั่งที่เป็นผลไม้ในตลาดนะตั้งอยู่ตรงแผงแม่ค้าไม่ใช่นะ <laughs> hello คำนี้คือการทักทายฝรั่งแบบไม่เป็นทางการนะครับ เหมือนนักเรียนเห็น นักเรียนไปเที่ยวเกาะสมุยอย่างเงี้ย ไปเที่ยวภูเก็ต ไปเที่ยวอ่าหัวหิน อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นทะเลเยอะๆอย่างเงี้ยมีฝรั่งเยอะถูกไหมนักเรียนสามารถพูดว่า hello ได้เลยนะครับ ฝรั่งก็อ๋อ hello ฝรั่งก็อ๋อทักทายทักทายเขาจะ hello กลับแน่นอนนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ข้อนี้นะครับ ตอนเย็นแล้วนะ เห็นผู้ชายคนนี้bye bye ไหมพระอาทิตย์กำลังจะตกละ Good evening Good evening นะครับ Good evening good แปลว่าดีอีกนะครับ evening ก็คือช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆไม่ได้เป็นหมายถึงอากาศเย็นนะ แต่ช่วงเย็นๆเนี่ยหมายถึงช่วงที่พระอาทิตย์เนี่ยกำลังแสงกำลังลงนะครับ คือแสงน้อยแล้วเริ่มน้อยเริ่มน้อยเริ่มน้อยแล้วก็มืดไปเลยนะครับ Good evening นะครับ นิยมเรียกในช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ถ้าประเทศไทยต้องห้าโมงเย็นนะ เพราะฉะนั้นพอห้าโมงเย็นเนี่ยนักเรียนจะทักครูเจมว่า good morning good afternoon ไม่ได้แล้วนะครับ นักเรียนต้องพูดคำว่า good evening นะครับ good evening teacher James อาจจะตามด้วยชื่อของคนที่เราเรียกนะครับ เข้าใจยังนะอ่าต่อไปนี่พอมืดปุ๊บแล้วก็หลับแน่นอนนะครับ กินอิ่มหลับแน่นอนคำนี้นะครับ good night good night good night นะครับ good night good night night คำนี้นะครับ แปลว่าช่วงเวลากลางคืนที่มืดมืดอ่ะมืดมืดอ่ะ night นะ ส่วนคำว่า good แปลว่าดีนะครับ ดีกลางคืน กลางคืนก็สวัสดีตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอ่า good afternoon นะครับ good afternoon นะครับ good คำนี้แปลว่าดีอีกเช่นกัน afternoon คือแปลว่าหลังบ่ายนะครับ good afternoon ก็คือแปลว่าสวัสดีช่วงตอนบ่ายๆตอนเที่ยงๆเขาใช้คำนั้นกันแล้วนะครับ good afternoon อ่ นะครับทีนี้นะครับหน้าที่นักเรียนนะครับให้ทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ หน้าที่สี่นะครับให้นักเรียนเอาคำเหล่านั้นเนี่ยมาเรียงนะครับแล้วก็ตอบลงไปในบรรทัดยาวๆนั่นนะต่อหนึ่งข้อนะครับ ซึ่งคำศัพท์เนี่ยถ้านักเรียนนึกไม่ออกจริงๆนะครับนักเรียนสามารถดู keyword ได้นะครับเช่น เหมือนข้อที่สองละกันนะครับนักเรียนข้อที่สองใช่ไหม ข้อที่สองมันจะมีตัว จำไว้เลยนะครับว่าตัวหน้าตัวพิมพ์ใหญ่เสมอจำไว้เลยนะ ตัวหน้าตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะเรียงคำคำไหนเนี่ยนักเรียนดูคำนั้นใหญ่คำใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนนะ อ่านดูข้อสอง มีตัวตัวไหนข้อสองที่ตัวใหญ่สุด คือตัว H ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนรู้หรือยังว่าคำไหนคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว H คือตัวอะไรนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอที่คุณครูเจมสอนมาเมื่อกี้นะ กดย้อนกลับไปดูได้ครูเจมไม่ว่านะ อ่าแต่ว่าถ้าใครสามารถเรียงได้ตนเองด้วยตนเองก็ก็ถือว่าเก่งนะใช้ได้เลย นะครับนักเรียนก็ดูภาพประกอบด้วยนะครับ Good morning ภาพไหน Good afternoon ภาพไหน Good evening ภาพไหน นะครับ เข้าใจไหม อ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับภาษาอังกฤษ ในชั่วโมงที่สองของวันนี้นะครับ อ่ะสำหรับนักเรียนนะครับที่มีคำถามสามารถถามผ่านไลน์ครูประจำชั้นมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวว่าครูประจำชั้นเขาจะมาแจ้งครูคุณครูเจมเองนะครับสำหรับวันนี้คุณครูเจมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย